suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สนธิกำลังออกตรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า สามารถตรวจยึดไม้แปรรูปและกับดักสัตว์ได้ ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สนธิกำลังร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร กองร้อยอสจังหวัดมุกดาหาร หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่สอง หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหหนึ่งดงบังอี และหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหสามหนองสูง ได้สนธิกำลังตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการลาดตระเวนป้องกันรักษาป่าท้องที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร บริเวณ ป่าภูบักเว ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน และรอยต่อป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูสีฐาน สามารถตรวจยึดไม้ย่างแปรรูป สิบเอ็ด เหลี่ยมกรงดักสัตว์สองอัน บ่วงแหลว สิบ อัน บ่วงแหลวลวดสลิงสองอัน เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดมอบให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหสามหนองสูงดำเนินคดีตามอำนาจหน้าที่และได้ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำชะอีอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เพื่อติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางได้มอบให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหสามหนองสูง เก็บรักษาไว้ตามอำนาจหน้าที่ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์